สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตอาการต้นทุเรียนอายุประมาณ สาม ปีกว่าๆนะครับ ที่ลงสารเพชรโคไปว่าจะได้ดอกหรือไม่ได้ดอกนะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ เพราะยุ่งอยู่กับการทำสวนนะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเอาดอกนะครับ ก็ไม่มีเวลาว่างเลย ผมก็จะไม่ค่อยลงคลิปนะ หลังจากที่ผมลงสารไปได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด วันนะครับ ในช่วง สี่สิบเจ็ด วันนั้นนะครับ คือผมโดนฝนไปเยอะเลยนะ จึงทำให้ต้นทุเรียนของผมหลังจากลงสารเนี่ยเขา เอาไม่อยู่นะ สารเขาเอาไม่อยู่ ทำให้มียอดอ่อนเล็บออกมานะครับ ช่วงปลายๆทรงพุ่มนะ แล้วก็ช่วงยอดก็ปลายๆนะ ยอดด้านล่าง เมื่อมียอดเล็บออกมานะครับ อาหารของเขาก็จะถูกส่งไปเลี้ยงยอดนะครับ เลยสะสมในใบไม่พอนะ ใบของเขาเลยไม่มีอาการกระดกนะครับ ใบ ถ้าอาหารของเขาเต็มเนี่ย ใบคู่สุดท้ายนะครับ เขากระดกขึ้นมาแบบนี้คือเขาพร้อมที่จะเป็นดอกแล้วนะ แต่ผมรอไปรอมาก็ไม่กระดกนะครับ เพราะอาหารถูกส่งไปเลี้ยงยอดอ่อนนะ ผมจึงทำการเร่ง ให้ยอดที่แตกออกมาเนี่ยให้เขารีบแก่นะครับ เมื่อเร่งไปเร่งมานะครับ ยอดเขากำลังจะแก่แล้ว แต่ยังไม่แก่ดีทีนะ ใบก็มีอาการกระดกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าใบตันแล้วก็ชันกระดกเนี่ยจะมีอาการยังไง อาการใบ ชันกระดกก็จะเป็นแบบนี้นะ สังเกตไหมครับว่าใบคู่สุดท้ายของเขาเนี่ยจะกระดกขึ้นมา ก็จะกระดก ทุกใบเลยนะ แต่ให้เราดูใบสุดท้ายนะครับ ถ้าใบสุดท้ายกระดกขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเมื่อใบชันกระดกแล้วเนี่ย ดอกก็จะเริ่มมานะครับ ปกติแล้วต้องรอใบแก่ก่อนนะครับ ถึงดอกจะมาแต่ตอนนี้ใบที่แตกออกมานะครับ ยังไม่ทันแก่ดีเลยก็เริ่มมีโฟมตาดอกออกมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นตาดอกนะครับ ทุเรียนปีแรกๆนะครับไนโตรเจนก็จะเยอะ ตาดอกก็จะออกมาไม่เยอะนะ ก็จะออกมาปนกับแขนงนะครับ อันนี้ก็เป็นตาดอกนะครับ เห็นไหม แล้วก็ที่ออกมาชัดเจนเลยคือตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้ก็เป็นตาดอกนะครับ ปกติต้นทุเรียนที่ผ่านการ ติดดอกออกผลมาแล้วนะครับ ดอกก็จะออกมาเป็นโฟมไข่ปลาก่อนนะครับ เป็นโฟมไข่ปลาเล็กๆนะครับ เป็นกระจุกอยู่ช่วงตาที่เป็นตาตุ่มแบบนี้นะ ใต้ท้องกิ่ง แต่ต้นทุเรียนปีแรกเนี่ยผมสังเกตดูเขาจะไม่ค่อยมีโฟม ไข่ปลาแบบนั้นนะ เมื่อออกมาก็ก็จะเป็นออกมาแบบนี้เลยครับ เป็น เนี่ยครับเล็กๆแบบนี้เลย สีเขียวตุ่มเล็กๆแบบนี้ ทีแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นแขนงนะ แต่พอเขาโตขึ้นมาก็เป็นช่อแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับช่วงบนๆก็มีนะ บนๆก็มีเริ่มเริ่มมาเต็มแล้วครับ แต่แขนงผมยังไม่เอาออกนะ เพราะผมกลัวฝนนะ ถ้าเกิดผมดึงแขนงไปเนี่ย แล้วก็เจอน้ำฝนนะครับ ต้นทุเรียนของเราได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนไป ผมกลัวว่ามันจะเป็นแขนงนะครับ เลยยังไม่เอาเอาออกก่อนนะ เพราะยังไม่ปลอดภัยดี ที่ผม สังเกตนะครับ เช่นสวนสวนนี้นะ สวนเจ็ดปีด้านฝั่งนี้ ของพ่อผมก็เอารีบเอาแขนงออกนะครับ พอรีบเอาแขนงออกแล้วเจอฝนนะครับ ก็คือที่ได้มาไม่ใช่ดอกนะครับ ก็เป็นแขนงเลย เป็นแขนงเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีดอกออกมาแล้วนะ ก็ปลอดภัยแล้ว มั่นใจได้นะครับว่าได้ดอกก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ฝนจะเยอะหรือเปล่า ถ้าเป็นฝนตกใส่เยอะๆเนี่ย ดอกของเขาที่จะเป็นกลมๆนะครับ เป็นออกมาเป็นกลมๆ เป็นฟอร์มตาดอกเนี่ย ก็จะค่อยๆแหลมนะครับ แล้วก็จะเป็นแขนงได้นะ ช่วงนี้จึงต้องระวังฝนอีกนะครับ ถ้าเจอฝนมาวิธีป้องกันของเราก็คือให้ใช้ปุ๋ยนะครับ สูตรศูนย์ห้าสองสามสี่นะ ฉีดพ่นให้เข้าไป เพื่อลดบทบาทของไนโตรเจนนะ วันนี้ผมก็มาอัปเดตอาการเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะ ถ้าใคร ติดตามดูเดี๋ยวผมจะ ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าการทำดอกทุเรียนอายุสามปีกว่านะ ผลจะออกมาเป็นยังไง ยังไงก็ติดตามดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ